เอาละครับ ผม มาพูดถึงตัว snapshot นะครับผม เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง ซึ่งเอาจริงๆแล้ว ไม่ทันฮะ ช่วงเวลานี้ <laughs> ทำคลิปไม่ทันนะ ต้องขออภัยด้วยนะครับผม แต่มีเวลาทำทันครับผมไม่ต้องกังวลนะฮะ มีเวลาทำอีก ยี่สิบเจ็ด ชั่วโมงนะครับผม ผมทำทั้งหมดนี้นะครับผมใช้เวลาประมาณ อืม ยี่สิบ นาที อ่า อันนี้ต้องบอกก่อนนะครับผมว่ามันเป็นการเสี่ยงดวงนะครับผมและใช้เงินจำนวนหนึ่งนะครับผมสำหรับผมแล้วผมไม่แนะนำให้ใครที่ เงินร้อนและอย่าไปยุ่งเกี่ยวกับ quest พวกนี้นะครับผมแล้วก็แน่นอน quest พวกนี้ก็มีความเสี่ยงตรงที่ว่าไม่ได้รับเงินนะครับผมสักบาทเดียวนะฮะแต่สิ่งหนึ่งที่คุณจะได้รับคือความรู้นะครับผมในส่วนของ Cryptocurrency จริงๆนะครับผมบล็อกเชนจริงๆนะครับผม เออช่างแม่งเถอะนะผมเชื่อแล้วว่าคนคนไทยแม่งก็จะมีแบบบางคนที่แบบ มีความรู้ก็ครึ่งกลางนะครับผมก็ไม่ว่ากันก็ช่างมันเถอะนะ ของที่มอบให้นะครับผมเป็นของที่ มีคุณภาพนะครับผมจริงๆในโลกจริงๆนะครับผมไม่ใช่ multiverse นะฮะ เอาละช่างมันเถอะนะฮะ สิ่งที่คุณต้องเก็บนะครับผมคือเจ็ดตัวนี้นะครับผมซึ่งถามว่ายากไหมไม่ยากจนเกินไปแต่ถามว่าง่ายไหมสำหรับคนที่มือใหม่ อาจจะยุ่งยากเล็กน้อยนะครับผม เงินรางวัล ห้าแสน ดอลนะฮะ รวมนะครับ ก็อาจจะมีหลายๆอย่างรวมๆกันซึ่งผมไม่รู้ว่าจริงๆแล้วมีอะไรบ้างนะฮะมันไม่บอกนะครับผมแต่สิ่งหนึ่งที่คุณต้องทำให้ต้องต้องมีให้ได้นะครับผมก็คืออ่า ต้องมีไอ้นี้ให้ได้นะฮะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูก่อน ต้องมีตัว Mint Mirror ตัวนี้ด้วยนะครับผมไม่งั้นคุณจะไม่ได้รับของนะฮะตัวนี้เป็น subscription นะครับผม subscribe นะครับผมแล้วก็ไป mint มานะครับผมแค่นั้นเองครับจบแล้วครับผม อันนี้ไม่ได้มีอะไรยุ่งยากขนาดนั้นในการ subscription นะครับผม เออเอเอเอ เอทำไมเป็นเป็น อ๋อ Coinbase เหรอ confirm cancel transaction เออช่างมันเถอะ ผมมีอยู่แล้วนะครับผมตัวหนึ่งอยู่ในกระเป๋าผม ก็ค่ามิ้นนะครับผมอยู่ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์สอง นะครับผมประมาณสาม ประมาณสาม สาม สามดอลมั้ง อาจจะไม่ถึงสามดอลด้วยนะครับผมค่าแก๊สนะฮะก็ประมาณนึงนะครับไม่ได้เยอะมากจนเกินไปนะครับ โอเคเรามาดูจริงๆแล้วไล่ทำตาม quest ไล่ไปเรื่อยๆจนถึง quest สุดท้ายก็ได้นะครับผมแต่ ลองทำตามสิ่งที่ตัวเองรู้สึกชื่นชอบก็ได้นะครับผมบาง quest ทำทำ quest เดียวได้สองอันพร้อมกันนะครับผมยังไงก็ตามก็ดูๆให้ดีก่อนนะครับส่วนการเคลมนะครับผมทุกอันนี้เคลมฟรีนะครับผมแต่มันจะเสียตังค์ระหว่างทางนะฮะมาดู Alpha Insider นิดนึงนะครับผม Alpha Insider เนี่ยมันเป็น อันนี้ผม Verify ไปแล้วโอเค Primary เอ้ยเดี๋ยวนะ ขอดูดิ Lens ผมไม่ได้ไอ้นี่เหรอ ผม ผมว่าผม follow ไปแล้วนะ อืม เออ ช่างแม่งเถอะไอ้นี่ follow ไม่ได้ ไม่ติด ตัวไหน follow ไม่ติดไม่ต้องทำก็ได้นะครับผมไม่ต้องซีเรียสนะ สิ่งที่คุณต้องทำนะครับผมแล้วต้องมีนะ คือกดตัวแรกใช่ไหมครับผมแล้วก็ เรียนรู้นะครับ แล้วก็กดไป อันนี้เป็น complete นะครับ complete นะครับผมในส่วนของ Alpha Insider นะครับผมมาก่อนนะฮะ คือทำ quest สาม quest ก่อนนะครับผมถึงจะได้ถึงจะได้ตัวนี้นะฮะ ก็คิดว่าไม่ได้ยากจนเกินไปนะครับผมในการทำนะครับ จากนั้นเสร็จปุ๊บก็ follow นะครับผมใน Lens นะครับผมอันนี้อาจจะยุ่งยากสำหรับใครที่ไม่มี Lens นะครับผม ก็ไปลองไปดูนะฮะ แล้วก็ไป Open Lens นะครับ เปิด Lens ให้เรียบร้อยนะฮะ อืม ใครที่ไม่มี Lens Protocol ผมอาจจะต้องบอกนะครับ ผมว่ามันอาจจะยุ่งยากเกินไปสำหรับบางท่านนะครับ บางคนบางท่านนะครับ อันนี้ต้องบอกก่อน เพราะว่าบางครั้งเนี่ย การที่เราจะทำอะไรบางอย่างแล้วไม่มีของนะครับผมในตัวมันก็อาจจะทำได้ยุ่งยากจนเกินไป นี่ follow retweet นะไม่ได้มีอะไรยากขนาดนั้น นี่ subscription mint นะฮะ ก็ไม่มีอะไรยากนะครับผม โอเค นี่ complete ไปแล้วนะฮะ quest อื่นๆนะครับผม เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ผมขอไล่ quest อื่นๆก่อน quest อื่นๆก็จะเป็นส่วนของอการ bridge นะครับ อันนี้ optional ไม่ต้องไม่ต้องกดก็ได้นะครับผม เน้น complete ไว้ก่อนนะฮะ อันนี้ bridge ข้ามนะครับผมจาก Arbitrum นะครับผมไป Arbitrum ไป Optimism นะครับผม ซึ่งใช้ ห้าสิบ ยู เอส ดี ที นะครับผมในกระเป๋าของคุณนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับผมเวลาเราทำใช่ไหมครับใน layer นะครับ layer สามนะ มันมีเคล็ดลับนะครับผมอย่างตัว ไอตัว jumper นะครับผมมันจะมีไปผูกโยงกับ Connext นะครับผมที่มีการ bridge นะห้าสิบ เหมือนกันนะครับ แต่อันนี้มันมีการฝากเพิ่มนะครับผมก็ดูให้ดีนะฮะส่วนไหนที่ไอ้นี่ได้ อันนี้ก็ bridge ไปปุ๊บมันก็จะสามารถใช้ได้พร้อมกันไปเลยนะครับผม เนี่ยเราเลือก chain ของเรานะ Arbitrum นะครับผมแล้วก็เลือก ยู เอส ดี ที นะครับผม จากนั้นเสร็จ Optimism นะครับผม เลือก ยู เอส ดี ที เหมือนกันครับ แล้วก็นั่นแหละครับแลกเปลี่ยนปกติครับ แต่การแลกเปลี่ยนตรงนี้นะครับผมสิ่งสำคัญตรงนี้เนี่ยมันเป็นสิ่งหนึ่งที่คุณต้องรู้นะครับผมก็คือ มันจะมี chain ให้เราเลือกนะฮะ ถ้าถึง ห้าสิบ มันจะ chain เยอะกว่านี้นะฮะอันนี้มันไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ คุณจะเห็น Connect ข้างล่างนะครับผมเห็น Connect ไหมฮะนะฮะกด Connect เลยครับผม ห้าสิบ ปุ้งปุ๊บมันจะได้สอง quest พร้อมกันเลยนะครับผมซึ่งก็จบไปแล้วอันหนึ่งนะฮะ quest อันแรกกับอันอันนี้น่าจะจบนะครับผมแล้วก็ follow นะ join Discord นะครับผมไม่ต้อง join ก็ได้นะแล้วแต่อันนี้อ่า add liquidity นะครับผมอันนี้จำเป็นต้องใช้นะครับในการใช้งานนะฮะ การ add liquidity ผมคิดว่าทุกคนน่าจะทราบนะครับผมถ้าใครไม่ทราบก็ลองดูรายละเอียดนะครับผมก็คือเลือก ยู เอส ดี ที Pool นะครับผมเป็น Optimism นะครับผมหรือ Arbitrum ก็ได้ครับถูกครับผมจริงๆมันมีให้เลือกเยอะนะครับ มีให้เลือกหลายอย่างนะครับผมแล้วก็กดใส่เข้าไปครับแค่นั้นเองครับ ยี่สิบ ครับเอ่อแล้วก็สวิตช์เลือก chain ที่คุณต้องการนะครับผมแล้วก็ใส่เข้าไปจบนะครับ ขั้นตอนนี้ไม่ได้มีอะไรยากขนาดนั้น ตัวที่มันจะยุ่งยากเนี่ยจะมีอยู่ สาม ตัวด้วยกันนะครับผมซึ่ง สาม ตัวนี้เนี่ยเอ้ยเดี๋ยวนะอันนี้ก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่นะนี่ก็ swap coin แต่ธรรมดาครับกด swap ปกติเลยนะฮะไม่ได้มีอะไร อันนี้ swap ปกติไม่มีอะไร อันนี้ง่าย อันนี้ง่ายเออมี สอง ตัวที่อาจจะยุ่งยากเล็กน้อยนะครับผมสำหรับใครที่ไม่เคยใช้นะฮะอันนี้ก็ swap ปกติครับผมเลือกอ่า ยู เอส ดี ที นะครับอ่าเลือกเหรียญอะไรก็ได้นะครับ ผมแปลงเป็น ยู เอส ดี ที นะครับผมเพื่อความเร็วนะความรวดเร็วนะครับในการทำงานนะครับ ห้าสิบ ดอลนะฮะคือถามว่าเงินทั้งหมดที่ต้องเสียเนี่ยประมาณเท่าไหร่นะครับผมเสียคุณเสียแค่ สองพัน โดยประมาณนะครับ สองพัน สองพัน บาทนะครับผมวนวนทำนะ ไม่ใช่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งฝากนะครับ วนทำก่อนนะ วนทำให้เสร็จก่อน แล้วถึงจะไปฝากอันสุดท้ายนะครับผมซึ่งฝากปุ๊บเงินคุณไม่ได้หายไปไหนนะเงินคุณก็ยังอยู่นะครับผมแต่จะเสียค่าแก๊สระหว่างทางประมาณ สองถึงสามร้อย โดยประมาณนะครับผมอันนี้ก็ต้องทำใจนิดนึงนะฮะเออมีตัวหนึ่งที่ค่าแก๊สเยอะสุดก็คือไอตัว ParaSwap เนี่ยแหละเยอะสุดนะครับผมอ่าลองเข้าไปดู ParaSwap นั่นนะฮะ ParaSwap ก็เนี่ยไอตัวเนี้ยแหละคือความยุ่งยาก quiz ตอบผิดตอบถูกไม่เป็นไรนะครับผมทยอยตอบไปเรื่อยๆเพราะว่าในส่วนของคำถามมันตอบผิดได้นะฮะเราก็รอสองวินาทีนะครับผม ส่วนเฮ้ยจริงๆแล้วมันเป็น optional ด้วยนะ เออว่ะ ผมลืมดูว่าเป็น optional จริงๆแล้วผ่าน para para quiz ParaSwap quiz แล้วก็ skip เลยนะครับ skip ได้นะเนี่ยมันจะมี skip อยู่ใช่ไหมครับผมแล้วก็ skip เลยก็ได้ skip เสร็จใส่ก็จบนะฮะมันก็จบเหมือนกันนะครับ มันเป็น optional นะครับผมแต่ถ้าเกิดมันไม่ optional นะครับผมกด open อันนี้เข้าไปดูนะฮะเดี๋ยวทำให้ดูนะ ไปดู avocado นะครับสุดท้ายนะครับ ไอตัวเนี้ยมันต้องฝากนะครับผม S E S P นะครับผมซึ่งมันต้องไปเทรดก่อน คือคุณต้องได้เหรียญ ไอ พี เอส พี ก่อนนะครับผมเพื่อที่จะเอามันมามาฝากเนี่ยคุณจะได้ อี พี มานะครับผมแล้วก็มาฝากมาฝากเสร็จปุ๊บมันจะมี W Ethereum ของคุณด้วยนะครับผมหรือ Ethereum ก็ได้นะครับแล้วแต่นะครับผมซึ่งถ้ามันถ้าตอนปัจจุบันถ้าคุณไม่มีตัว optional คือไม่มันเป็นทางเลือก optional นะครับผมคือไม่ต้องทำก็ได้นะ กด skip ผ่านไปเลยครับแล้วไม่ต้องทำมันนะครับผมก็ถือว่าผ่านนะครับ แต่ถ้าต้องทำนะครับผมมันก็ต้องฝากปกตินะครับผมแล้วก็ไป get get more นะครับผมไอตัว พี เอส P S P S P สองนะครับผมเพราะว่าไม่งั้นมันจะไม่ผ่านนะครับใน quest นั้นนะ ถ้ายังไงถ้าเกิดมีก็แจ้งมาบอกได้ครับ แต่ผมคิดว่าไม่น่ามีแล้วปัจจุบันนะครับผมตัวต่อมานะครับผม deposit gas credit กับ avocado กับ swap any chain นะครับผม any chain นะครับตัวนี้อาจจะงงๆนิดหน่อยนะสำหรับใครที่ไม่เคยทำมาก่อนนะครับผม เดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับ ตัวเนี้ยเรา connect dApp ธรรมดานะครับ connect ปกติเลย เดี๋ยวนะนี่ connect นะครับผม อันนี้ reload อ่าโอเค เรา connect ปกติเข้าไปนะครับผม เราจะมี seed กับ receive นะครับผมนะเรา seed ได้นะ นู่นนี่นั่นได้หมดใช่ไหมครับผม ประเด็นของปัญหาก็คือว่าเราต้อง swap มันให้เรา swap ในในตัว Avocado นะครับผม ใน quest ของมันนะ swap นะครับผม swap อ่าขั้นต่ำน่าจะสิบมั้งรู้สึกนะ เดี๋ยวนะขอดูก่อน อ่าห้านะครับห้าแค่ห้านะครับ ฝากแก๊สแค่ห้า swap ไม่ได้มีจำนวนจำกัดนะครับผมก็ swap ได้แล้วแต่นะครับผม สิ่งสำคัญก็คือไอ้ตัวนี้แหละครับ swap คือคุณ swap ได้อะไรก็ได้นะครับผมแต่สิ่งสำคัญก็คือคุณต้องมีแก๊สในนั้นนะฮะ ไม่งั้นคุณจะไม่สามารถ swap ได้นะครับผม ก็ข้อดีข้อเสียของการที่คุณจะ swap ก็คือ คุณต้องเปลี่ยนเป็น Avocado ก่อนนะครับผมจากนั้นเสร็จปุ๊บคุณก็ต้อง swap นะครับผมเอา สมมุติว่าเรา swap ยู เอส ดี ที ยู เอส ดี ซี ใช่ไหมครับผมเลือกเหรียญไหนก็ได้ครับ แล้วแต่คุณนะครับผมเอาเป็น ยู เอส ดี ที ก็ได้นะครับ ปึ้งเข้าไป เนี่ย swap ปั๊บใช่ไหมครับ มันจะมีค่าแก๊สที่คุณต้องใส่นะครับผมมันต้องเป็น import ค่าแก๊สเข้าไปนะครับผม เนี่ยสมมุติเรา swap นะครับ ปึ้งเข้าไป แล้วก็กดเซ็นชื่อปกตินะครับผมนั่นแหละทำให้เรียบร้อยนะครับผมแล้วก็ import swap เข้าไปนะครับผมแค่นั้นเองจบแล้ว เอ่อเดี๋ยวต้องทำให้ดูใช่ไหมถ้าไม่ทำให้เห็นมันจะไม่มันจะไม่มันจะไม่ทราบใช่ไหมครับแป๊บนึงนะขออนุญาตนะฮะเดี๋ยวผมขอดูก่อนว่า มันจะ import ยังไงง่ายดี จริงๆเราใช้ Arbitrum ก็ได้นะครับ คือเราใช้ได้หมดนะฮะ Arbitrum Optimism ใช้ได้หมดนะครับ อืม แต่ตอนนี้ใช้ Polygon ในการ add เข้าไปนะครับ เพราะว่า เออ ต้องบอกก่อน คุณจะส่งนะครับผมเหรียญไหนก็ตามนะครับผมคุณต้องดูก่อนนะว่า chain นั้นเนี่ยมันมี chain อะไรบ้างนะครับผมไม่งั้นคุณส่งเข้าไปใน Avocado ไม่ได้นะครับ คือ Avocado เนี่ยมันสร้างมันสร้างอ่ามันสร้าง chain ของมันขึ้นมานะครับผมแล้วก็พยายามให้คนเข้าไปใช้งานมันถูกไหมครับ คุณก็ต้องเอา chain อื่นเข้าไปในใช้ใน Avocado ก็คือโอน bridge ข้ามนั่นแหละครับผมข้ามสายเข้ามานะครับผมก็แค่นั้นเองนะฮะแต่ตัว swap ของมันค่อนข้างที่จะค่อนข้างที่จะง่ายนะ เพราะว่าผมลองผมลอง recheck แล้ว นะครับผมง่ายอยู่ แต่มันไม่ต้อง bridge นะ อืม ใช้ seed ธรรมดาก็ได้นะครับผมส่งเข้ามานะครับ อืมฮึ เนี่ยฮะ Open Avocado นะครับผม Transfers นะครับผมจะ Avocado Address นะครับผม ก็น่าจะเรียบร้อย Deposit อ้อสิบดอลนะครับผมขั้นต่ำนะครับ โอเค ประมาณนั้นคร่าวๆ ผมคิดว่าไม่น่ามีอะไรยุ่งยากเนาะแล้ว Connect the app เนี่ยแหละตรงนี้แหละ อ่า แล้วคุณก็เข้าไปใช้งานนะ ช่วงใช้มันนะครับผม อ๋อ ลืมไปขอโทษอยู่ข้างบน หาไม่เจอ เนี่ยแหละ แก๊สนะครับผมเพิ่มแก๊สอยู่ข้างบนนี้นะฮะ แล้วก็ใส่แก๊สเข้าไปนะครับผมห้าดอลไอ้สิบดอลนะครับผมแก๊สแก๊สนะครับผมแค่นั้นเองนะฮะ แล้วก็ไป swap นะครับผมในระบบนะครับผมแค่นั้นเองจบแล้ว อ่าอย่างน้อยต้องมีเหรียญนะครับผมเข้าไปในระบบด้วยนะครับ คิดว่าน่าจะไม่มีอะไรยุ่งยากขนาดนั้นในการทำนะฮะน้ำติดขัดตรงไหนก็บอกนะครับผมพอดีว่า ตอนทำไม่ได้อัดคลิปนะฮะ เออ ตอนทำไม่ได้อ่านคลิปอ่ะ เออ แต่ก็คิดว่าไม่มีอะไรยากหรอก จริงๆนะก็ปกติ swap ปกติ อืม ไม่ได้ ไม่ได้ยากขนาดนั้นนะครับ อืม โอเคครับ ประมาณนี้คร่าวๆครับสำหรับใครที่งงนะครับ ผมไม่เข้าใจตรงส่วนไหนก็มาถามได้นะครับผม จัดการ quest ทั้งหมดนะครับผมเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันก็จะกลายเป็นว่าเราได้ทั้งหมด หก quest แล้วก็มาเก็บไอ้คอลเลกชันสุดท้ายนะครับผมเพื่อที่จะลุ้นรับรางวัลนะครับผมร่วมสนุกนะครับ ห้าแสนดอลลาร์นะครับผม จะบอกว่ามีโอกาสขนาดไหนนะครับอืมผมดูเฉลี่ยสูงสุดนะครับผมเพราะว่า มีคนเคลียร์ quest ทั้งหมดนะครับผม แค่ เก้าพันเจ็ดร้อย คน เก้าพันหนึ่ง เองนะครับประเด็น เก้าพันหนึ่งร้อย โอกาสอยู่ที่มือคุณนะครับผม ก็ไม่รู้สินะ ได้รางวัลใหญ่มาก็ work นะครับผม โอเคครับ ประมาณนี้คร่าวๆแล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ